สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร อย่าได้เบียดเบียน อย่าได้พยาบาท อย่าได้ทุกข์กายทุกข์ใจ เลย สัตว์ทั้งหลาย มีกรรมเป็นของตน สัตว์ทั้งหลายทำกรรมอันใดไว้ จะต้องได้รับผลซึ่งกรรมนั้นสืบไป สัตว์ผู้คล้องอยู่ในโลกในอารมณ์นะครับ จึง สัตว์ทั้งหลายลืมตัวลืมตน เพราะว่ามัวแต่เบียดเบียน มัวแต่พยาบาท อาฆาตอิจฉาริษยาหึงหวงกัน เพราะสัตว์นั้นลืมตัว สัตว์ผู้คล้องแล้วได้ชื่อว่าผู้จักต้องเกิดอีก สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีกรรม เพราะว่า สัตว์นั้น ยังยินดีพอใจเพลิดเพลินในการเกิด เกิดกับใจ เกิดกับอารมณ์ เกิดกับความรู้สึก เกิดกับความนึกคิด สัตว์ก็เลยข้องเกี่ยวอยู่กับอารมณ์ ที่เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกที่เปลี่ยนแปลง ความคิดจิตใจที่เปลี่ยนแปลง หาความเที่ยงธรรมเที่ยงแท้ไม่ได้ เพราะสัตว์นั้น ถูกกระทบกระทั่งแล้วก็พอใจไม่พอใจ สุขบ้างทุกข์บ้าง เครียดบ้างผ่อนคลายบ้าง อารมณ์ดีบ้าง อารมณ์ไม่ดีบ้าง จิตใจตก จิตใจทราม จิตใจชั่ว เพราะว่าสัตว์นั้นไปคล้องอยู่กับจิตกับใจ กับอารมณ์และความรู้สึกและความคิดที่เกิดดับ พระพุทธองค์จึงบอกว่าเมื่อเรามีปัญญาเห็นการเกิดดับของเครื่องข้องทั้งหลาย ไม่ว่ารูป เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณ เมื่อเห็นการเกิดดับสัตว์ก็เบื่อหน่าย คลายความยินดี คลายความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา คลายความพอใจเพลิดเพลิน ใน ขันธ์ทั้งหลาย สัตว์ก็จะหลุดพ้นเป็นวิชาวิมุตติ เป็นสุญญตาความว่าง ก็เปลี่ยนจากสัตว์เป็น วิมุตติญาณทัศนะ ความไม่คล้องไม่เกี่ยวไม่เนื่องด้วยกับธาตุขันธ์ที่เป็นทุกข์ ที่สัตว์ทั้งหลายมาครอบครองมายึดถือยึดมั่น ว่าเป็นเราเป็นของเราเป็นตัวตนของเรา แต่เมื่อสัตว์มีสติปัญญาจากสัตว์ก็จะกลายเป็นวิมุตติญาณทัศนะ ไม่เกี่ยวข้องเป็นผู้รู้ในวิมุตติคือหลุดพ้น สัตว์ทั้งหลาย จึงต้องมีวิชาคือเห็นการเกิดดับในสังขารทั้งหลายที่มันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สัตว์ก็จะหลุดพ้นจากความเป็นสัตว์สู่ความเป็นวิมุตติญาณทัศนะ หลุดพ้นจากเครื่องข้องเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ที่ทำให้กำหนัดขัดเคือง ทำให้ยินดียินร้าย ทำให้พอใจไม่พอใจ ทำให้เป็นทุกข์ในสังสารวัฏทั้งหลาย ที่เรียกว่าไอสัตว์ก็เพราะว่า สัตว์ทั้งหลายนั้นยังมีอบายเป็นที่ตั้งเป็นที่อาศัย เรียกว่าคุณสัตว์นะครับเพราะว่าสัตว์นั้นรู้จักคุณรู้จักโทษก็จะ พัฒนาเป็นสัตว์ที่อยู่ในมนุษย์โลก ที่ดีเทวโลกที่ดีพรหมโลกที่ดี แต่เมื่อใดสัตว์กลายเป็นมารนะครับก็เป็นไอสัตว์นะครับสัตว์นรก นะครับเป็นสัตว์ในอบายภูมิเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็น สัตว์ใน มนุษย์โลกนะครับเทวโลกพรหมโลกนะครับเป็นผู้มีบาปเป็นเครื่องอาศัยเครื่องข้อง แต่เมื่อสัตว์ได้รับการฝึกฝนได้รับการพัฒนา ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้า ก็จะตรัสรู้หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์ทั้งหลาย ก็เป็นผู้รู้ในวิมุตติแทนนะครับก็หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายจากบาปทั้งหลายจากมารทั้งหลาย เปลี่ยนสภาพจากสัตว์เป็นผู้ที่ ไม่ต้องเป็นสัตว์เป็นผู้รู้ในวิมุตติแทน ระหว่างที่เป็นสัตว์นี้สัตว์ต้องได้ฟังธรรมต้องได้ใคร่ครวญธรรมจะต้องเห็นแจ้งในประจักษ์ในธรรมทั้งหลาย ว่าธรรมทั้งหลายที่สัตว์ทั้งหลายมาคล้องมายึดถือมาหมกมุ่นผูกพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องนั้น เพราะกรรมเพราะกิเลสเพราะวิบากทำให้สัตว์นั้นคิดต่างๆพูดต่างๆทำต่างๆให้เกิดกรรมดีกรรมชั่วให้เกิดกิเลสเป็นเครื่องเศร้าหมองทำให้สัตว์เล่าร้อนเวียนว่ายตายเกิดไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดสักที นะครับจะได้หยุดการผุดการเกิดเป็นวิมุตติญาณทัศนะ นะครับจะได้จบภพจบชาติจะได้สิ้นบาปสิ้นเวรสิ้นกรรม นะครับจะได้ไม่ต้องเบียดเบียนจะได้ไม่ต้องโทษมีทุกข์มีเวรมีภัยซึ่งกันและกัน ทุกวันนี้สัตว์ทั้งหลายยังไม่รู้แจ้งในพระสัจธรรม ก็เลยทำให้สัตว์นั้นหมกมุ่นยึดติดยึดถือว่าผัวเราเมียเราลูกเราทรัพย์สมบัติของเรา แต่ตัวเรานั้นไม่มีตัวเราไม่มีของเราไม่มีตัวตนของเรา สัตว์ก็เลยมัวเมานะครับ เมื่อสัตว์มารู้แจ้งในพระสัจธรรม สัตว์ก็ปล่อยวางเบื่อหน่ายไม่เอาไม่เป็นไม่ถือ นะครับในสิ่งทั้งหลายสัตว์ก็หลุดพ้นด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น นะครับ ฉะนั้นให้ท่านทั้งหลายหลุดพ้นจากความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาเป็นเพียงสักว่าธาตุตามธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเป็นอะไรมีแต่ธรรมชาติที่เป็นธรรมดาเป็นปกติไม่เบียดเบียนไม่พยาบาทไม่มุ่งร้ายไม่อิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน ก็จะอยู่อย่างสงบสันติสุขนะครับไม่มีทุกข์ไม่มีโทษไม่มีเวรไม่มีภัย มีแต่ธรรมชาติแท้ที่บริสุทธิ์นะครับที่เป็นวิมุตติญาณทัศนะ รู้เห็นตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งหลายก็ไม่ได้ครอบครองไม่ยึดไม่จัด ไม่จบ อยู่กับในสิ่งที่มันเป็นทุกข์นะครับ ชีวิตอยู่กับวิมุตติญาณทัศนะนะครับ รู้เห็นแจ้งตามความเป็นจริงมีเพียงสิ่งเกิดดับ มีเพียงสิ่งสมมุติที่เรียกว่าธาตุตามธรรมชาติเป็นธาตุธรรมนะครับเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ เมื่อธรรมบริสุทธิ์ธรรมแท้ก็จะไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนไม่มีเราไม่มีเขา เป็นธรรมแท้ธรรมบริสุทธิ์นะครับ เมื่อธรรมบริสุทธิ์แล้วก็ที่เป็นโลกิยธรรมนะธรรมที่ไม่บริสุทธิ์ยังผสมไปด้วยธาตุของความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อไปธรรมแท้ธรรมบริสุทธิ์เป็นธรรมที่ไม่เป็น โลกิยธรรมแล้ว แต่กลายเป็นโลกุตตรธรรมธรรมที่เหนือโลกนะครับ ก็จะ พ้นจากความเป็นสัตว์ พ้นจากความเป็นคน นะครับ มีแต่ธาตุตามธรรมชาติที่กำลังเป็นไป มีแต่ธรรมชาติธรรมะที่กำลังเป็นไปธรรมะบริสุทธิ์ที่กำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย ไม่ได้อิงอาศัยความเป็นสัตว์บุคคล ก็เลยไม่ต้องกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาไม่ต้องเพลิน ไม่ต้องคอยมโน ไม่ต้องคอยปรุงแต่งนะครับเลิกคอยเลิกหวังที่จะเป็นอะไรกับอะไร ที่จะได้อะไรกับอะไร ที่จะสัมผัสอะไรกับอะไร ก็หลุดพ้นเป็นวิชาวิมุตติเป็นธรรมที่บริสุทธิ์นะครับ ก็พ้นจากความเป็นสัตว์นะครับ เป็น ผู้บริสุทธิ์โดยส่วนเดียวนะครับ ให้ทุกท่านทุกคน หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์ สู่ความเป็นธรรมแท้นะครับธรรมที่บริสุทธิ์ นะครับ จะได้ไม่เป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะได้เป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหมที่บริสุทธิ์ และเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพุทธะผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง จากเครื่องข้องเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย นะครับ จะได้เลิกเป็นสัตว์นะครับ จะได้ผ่อนคลาย จะได้ไม่ต้อง คอยมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีความคิดจิตใจที่ ตอกย้ำแต่เรื่องเดิมๆสิ่งเดิมๆนะครับ ในสังสารวัฏนะครับ หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์นะครับ ให้ทุกคนได้หลุดพ้นกัน ทุกขณะ นะครับ ทั้งถาวรและถึงความเป็นมาตรฐานของความหลุดพ้น นะครับ หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์โดยทุกท่านทุกคน นะครับ สัตว์ทั้งหลายก็จะไม่มีเวรไม่เบียดเบียน ไม่พยาบาทนะครับ ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ อยู่เย็นเป็นสุขก็หมดกรรม ไม่มีกรรมเป็นของตัวเอง นะครับ ใช้แต่บุญไม่ต้องใช้กรรม โดยการหลุดพ้นจากความเป็นสัตว์นะครับ จะได้ไม่มีปากมีเสียง จะได้ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่กระทบกระทั่ง นะครับ ไม่ดุด่าว่ากล่าวซึ่งกันและกัน จะได้ไม่คอยจับผิดเพ่งโทษหาเรื่องใส่ตัวเองและผู้อื่น หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์ดีๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ สาธุ หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์ หลุดพ้นจากความเป็นสัตว์